โอ้ย จอ โอ้ย <laughs> หน้าจอนี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้ยตัวอะไรวะนั่นอะ เดี๋ยวก่อน กราบสวัสดีตวัดไม่ดีนะครับทุกคนวันนี้พบกับผม เอ็ม จี เบกต้นกานะครับและวันนี้ก็อยู่กันในเกม Amarok Dreams ก็เป็นเกมใสๆปาร์ตี้นะฮะเป็นเกมแบบ ล่าเริงสดใสนะใช่ไหมคุณลุงที่อยู่ตรงนี้ ส่วนด้านหลังนู่นไม่ใช่อะไรหรอกอาจจะเป็นตุ๊กตาเฉยๆนะ เราไป new game กันดีกว่า <laughs> เออมัน <laughs> มันน่าจะเป็นแค่ตุ๊กตาเฉยๆนะ ไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่มีจริงๆ
Ah, here we are.
โอ้โห
Now let's find that key.
<sighs> บรรยากาศ อะไร key key collected ให้ตามหากุญแจอ่ะ ออกได้ไหม ไม่ได้บังคับให้ไปหรือ เออแล้วเอากุญแจมาไขนี่อ่ะ โหบรรยากาศ เมาส์เลื่อนเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ย <sighs> โอ้บรรยากาศมีทางแยก ไปทางไหนดี ทางขวากับทางตรงไปไปทางขวาดีกว่า ไม่มีปุ่มวิ่งโอเค แปลว่าเราไม่ต้องหนีใช่ไหม ทางแยกอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้กุญแจ เปิดมาก็เจอกุญแจเลย
Who would leave the key laying down here just like that?
อ่ะเก็บ โอเคได้กุญแจแล้ว Take key to the big house เดี๋ยว ไม่ใช่โอ้ยยังจะเอากุญแจไปบ้านหลังใหญ่อีกเหรอทำไมไม่ออกไปเรา เออทำไมไม่ออกไปจากที่นี่เราเข้ามาทำไมโอ้ยทาง ทางก็คดเคี้ยวเหลือเกิน อย่านะอย่ามีอะไรโผล่มานะ ไม่เอา ข้ารู้ว่ามันต้องมีตัวอะไรแน่เลย ทำไมทางแยกมันเยอะจำไม่ได้ จำไม่ได้เว้ย จำไม่ได้ ไปมัวแล้วมาอยู่แล้ว สั่น สั่น ข้าจำไม่ได้ ไปแล้วทางนี้คือทางไหนอะ มีทางไปด้วย เออทาง ไอ้ทำไมทางแยกมันเยอะอะ เฮ้ย <laughs> บ้านหลังใหญ่อยู่ไหนนะ อย่ามีตัวอะไรโผล่มาเลย อย่ามีตัวอะไรโผล่มานะ อย่ามีตัวอะไรโผล่มานะ จะไม่มีตัวอะไรโผล่มาใจ เอ้ยนี่ไงบ้าน บ้าน You cannot enter here yet คุณเข้ามาที่นี่ยังไม่ได้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งทำไม ไม่ใช่บ้านหลังนี้อ่ะ <laughs> ต้องเดินใหม่ เดินมั่ว แล้วบ้านหลังใหญ่อยู่ไหนล่ะเนี่ย ไม่เอาหน้า ไม่เอาไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยาก เฮ้ยในป่านี่ ขนลุก ไม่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  มันต้องไม่มีอะไร เกมนี้ไม่ใช่เกมสยองขวัญหรอก อันนี้ไงบ้าน ใช่บ้านไหม อันนี้เป็นกังหัน กังหันนี่หว่า แถวนี้มีกังหัน นี่ไงประตู เข้าได้ไหม ไม่ได้ เป็นกังหันลมหมดเลย นั่นไงบ้าน
If it's called a big house, why is it just a regular house?
เฮ้ยตกใจ ตกใจ อันนี้อะไร ตุ๊กตาเหรอ
Hey!
เอ้ย
Game, Max. You made it?
Yeah, I mean, that's not that good.
Well, the story is terrifying, mate.
มันพูดเหรอ
If only it could be done better, though.
Done better. That does give me an idea, though, Max.
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วไม่สนแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน
It's cold in here.
เอ้ย โอ้พี่ ปิดประตูเบาๆก็ได้เฮ้ยประตูประตูปิดประตูดัง On the table here is box open it อ่ามีมีกล่องอยู่บนโต๊ะนั่นไง <laughs> มีลูกศรสีแดงชี้ที่กล่อง อันนี้มีทีวีด้วยทำไมบ้านนี้มีแต่ทีวีล่ะเนี่ย เปิดได้ไหม โอเค เรามาเปิดกล่องกาชากันดีกว่า เออตรึน อ๋อมีอุปกรณ์ตรึนเอาได้กล้อง กล้องเอาไปทำอะไร Go back to the forest เดี๋ยว ไป <laughs> อะไรกันเนี่ย เอากุญแจมาไขบ้าน จากนั้นก็มาหยิบกล้อง และต้องเข้าไปในป่าอีก คืออะไร คืออะไร มันคืออะไร รอยเท้า
Hmm.
เฮ้ย
Footprint. Where does it lead to?
ตกใจครับพูด รอยเท้ามาจากไหน ต้องตามรอยเท้าไปใช่ไหมอ่า เพลงมาแล้ว เพลงมา อันนี้คืออะไร นี่ไง ให้เก็บ ให้ให้เก็บสอง item อ๋อ ให้เก็บทั้งหมดสาม item นั่นเอง เออไปตามรอยเท้าจะดีอ่ะ จะดีล่ะหายใจแรง โอ้โห มีต้นไม้ทับทาง นี่มันบังคับชัดๆ บังคับให้ไปชัดๆ ทำไมบังคับกันแบบนี้ นี่ไงเจอแล้ว ไอเนี่ย local news หนังสือพิมพ์ เหลือชิ้นเดียว เหลือชิ้นเดียวจะได้กลับบ้าน แล้วรอยเท้าหาย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เก็บเก็บอ้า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